คุณพอมองออกไหมว่าตัวไหนคือของแท้ของปลอมนะฮะนี่นะครับนี่คือทั้งสองตัวแล้วนะฮะนั่นคือทั้งตัวของแท้และตัวของปลอมนะฮะซึ่งอยู่ในมือของผมจริงๆจะบอกว่าของปลอมก็ สวัสดีครับกลับมากับเล่นให้เด็กมันดูนะครับช่วงที่ผ่านมานะฮะ hottoys นะครับจะมีอยู่หนึ่งตัวที่ค่อนข้างจะเป็นกระแสนะฮะนั่นคือ Mark หก และช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็มีกระแสของ Mark หก ออกมาอีกเหมือนกันที่ว่ามีงานก๊อปของจีนออกมานะฮะซึ่งก็เป็นตัวที่ติดอันดับหลายๆช่องของ Channel ของ YouTube นะฮะหลายๆช่องที่ว่าเป็นตัวที่ดีมากๆแนะนำอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งวันนี้ผมจะมาเปรียบเทียบกับตัว Mark หก ของแท้ให้ดูนะฮะว่ามันมีความแตกต่างยังไงเราจะสามารถดูยังไงให้ดูง่ายที่สุดว่าตัวไหนคือของแท้ของปลอมนะฮะเพราะว่าเมื่อช่วงก่อนหน้านี้เทปนี้ขอบคุณน้องกีนะฮะน้องกีจากเพกีสตูดิโอนะฮะหรือเล่นกี่วะไม่แน่ใจ <laughs> ขอบคุณด้วยนะครับที่เอาตัว Mark หก ตัวงานก๊อปมาให้มาลองรีวิวเปรียบเทียบดูนะครับผมจะได้เป็นวิทยาทานให้กับทุกคนนะฮะจะได้รู้ว่า ตัวของแท้เป็นไงตัวของปลอมเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะโอเคขอบคุณมากครับเก๋ มีรุ่นพี่ผมส่งภาพมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยในในรูปเนี้ยมีหนึ่งตัวที่เป็นของแท้และเป็นของปลอมซึ่งผมตกใจมากเพราะว่าผมแยกไม่ออกนะฮะมันมันเหมือนกันมากจริงๆถ้าดูผิวเผินจากในภาพก็คือแยกไม่ออกเลยซึ่งวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าผมจะแนะนำวิธีดูแล้วก็กึ่งๆอธิบายหน่อยละกันว่ามันมีความแตกต่างอะไรกันยังไงนะฮะซึ่งนี่ก่อนอื่นเลยนะฮะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูคร่าวๆก่อนเลยว่าคุณพอมองออกไหมว่าตัวไหนคือของแท้ของปลอมนะฮะนี่นะครับนี่คือทั้งสองตัวแล้วนะฮะนั่นคือทั้งตัวของแท้และตัวของปลอมนะฮะซึ่งอยู่ในมือของผมจริงๆจะบอกว่าของปลอมก็ก็ใช่แหละมันก็ไม่ถูกลิขสิทธิ์นะฮะแล้วก็อ่าเป็นของก๊อปแล้วกันของอันไหนของแท้อันไหนของก๊อปแล้วกันผมจะเรียกอย่างนี้แล้วกันนะซึ่งสองตัวเนี้ยมีหนึ่งตัวที่เป็นของแท้และหนึ่งตัวที่เป็นของก๊อปนะฮะซึ่งเนี่ยถ้าดูด้วยตาเปล่านะตอนแรกเนี่ยผมก็จะบอกเลยว่าโคตรเหมือนกันเลยคือมัน มันมองแทบไม่ออกนะฮะถ้าเราไม่ได้ดูลึกไปถึง detail เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามี detail จุดไหนที่มันมีความแตกต่างกันบ้างแล้วมันจะได้รู้ไว้ก่อนที่ตอนที่คุณจะซื้อ Mark หกไม่ว่าจะเป็นของแท้หรือของปลอมเนี่ยหรือของก๊อปเนี่ยว่า มันมีความแตกต่างกันยังไงอะไรประมาณนี้แล้วกันนะเดี๋ยวไปดูกันครับผม โอเคนะครับก็ จากที่เห็นทั้งหมดเนี้ยนั่นก็คือผมได้แบ่งแยกไว้อย่างชัดเจนแล้วว่านี่คือ Mark หก Iron Man ซึ่ง ทั้งคู่เป็น Die Cast นะแล้วก็มีความแตกต่างกัน ที่แบบถ้าเราเรามองอย่างผิวเผินเนี่ยคือมันแตกต่างกันแบบว่าน้อยถึงน้อยมากๆนะฮะก็วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีความแตกต่างกันยังไงนะฮะแต่ก่อนอื่นก็ผมก็จะรีวิวคร่าวๆเล็กๆน้อยๆให้ฟังก่อนนะฮะว่าของในกล่องเนี่ยมันมีอะไรยังไงบ้างซึ่งโอเคทางซีกขวานะผมบอกก่อนเลยว่าทางซีกขวาเนี่ยคือ Iron Man Mark หก ก็คือของแท้ของ hottoys นะฮะก็อุปกรณ์เนี่ยก็อย่างอย่างที่เห็นนะฮะว่าจริงๆอุปกรณ์ก็คือมันจะมันจะไม่ได้เยอะอะไรมากนะฮะจริงๆนะตอนแรกที่มันออกผมก็มองมันเยอะแล้วนะมันมันค่อนข้างจะเยอะมากๆแล้วแต่พอมาเจอของจีนเนี่ยฮะนี่ล่อเข้าไปเนี่ยอึ้งไปเลยนะฮะก็คือของมันมันเยอะเยอะไปอีกนะฮะแต่เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมันมันเยอะแล้วมันแตกต่างกันยังไงนะฮะ Mark หกตัวปกตินะครับอ่าผมจะซูมเข้าไปดูก่อนปั๊บนี่นะฮะนี่คือ Mark หกตัวปกตินะครับก็โดยปกติ detail ตอนที่มาก็คือมันก็จะเป็น body ปกตินะฮะ body ปกตินะครับอ่ามีฐานซึ่งฐานก็จะรู้อยู่แล้วว่านี่คือฐานลักษณะเฉพาะของรุ่นนะฮะก็เป็นฐานแบบว่ามีลูกเล่นที่สามารถเปิดตรงข้างหลังขึ้นมาได้นะเป็นเหมือนแบบฉากตอนนี้เขา suit up ของ Avenger นะฮะโอเคแล้วก็ตรงนี้นะฮะนี่คืออุปกรณ์ทั้งหมดอ่าผมจะอธิบายอย่างนี้ไปเลยแล้วกันนะจะได้ไม่ต้อง insert เพิ่มก็หน้าตรงโซนนี้นะนี่ก็คือชิ้นส่วนของ part มือนะฮะซึ่งมือเขาจะมีมาให้เปลี่ยนอีกสามคู่นะฮะซึ่งก็เป็นคู่ปกติอ่ามือแบมือกลางมืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีตรงโซนนี้เป็นโซนของพวกอาวุธนะฮะที่ตรงเขาสามารถเปลี่ยนตรงแขนเขานะฮะก็เป็นรูปแบบของการเปิด missile เปิดจรวดอันนี้ก็คือของช่วงไหล่นะฮะมี part อกนะฮะหน้าอกที่เป็น part แบบ damage นะฮะงานในคุณภาพของ Hot Toys เราก็หายห่วงอยู่แล้วฮะพวกนี้ชิ้นส่วนทุกชิ้นก็คือทำออกมาได้ดีมากๆนะฮะแล้วก็ความพิเศษของรุ่นนี้ก็คือเขามีหัวมาให้สองหัวนะฮะก็คือหัวหนึ่งเนี่ยเป็นหัวไฟก็คือหัวเนี้ยก็คือจะเป็นหัวไฟนะฮะก็คือเราสามารถเปิดออกมาอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็สามารถเปิดไฟได้อืมอะไรอย่างงี้แต่ตัวนี้น่าจะถ่านหมดแล้วนะฮะโอเคนี่ก็คือเปิดไฟได้แล้วก็มีหน้ากากซึ่งหน้ากากอันนี้ก็สามารถไปเล่นได้นั่นก็คือสามารถไปเปลี่ยนกับเจ้าตัวนี้ได้นะฮะก็คือเราสามารถเปลี่ยนเป็นหน้ากาก damage หรือไม่ damage ก็ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะเท่ากับว่า Hot Toys เนี่ยจะมีหัวมาให้สองหัวนะฮะแล้วก็ข้างในหน้าของ Hot Toys เนี่ยเราสามารถเปิดนี้ขึ้นมาได้นะฮะซึ่งก็จะมีหน้าของโทนี่สตาร์กอยู่นี่นะครับอืมครับถือว่าเป็นอ่า Iron Man Mark หนึ่งนะฮะของ Hot Toys ที่ทำออกมาได้ดีมากๆก็คือของเนี่ยครบและเหมาะสำหรับการเล่นเป็น Iron Man ดีๆหนึ่งตัวนี่เองนะฮะก็คือดีทุกอย่างเรื่องจุดขยับเนี่ยก็ไม่ต้องพูดถึงถือว่านับว่าเป็นงานรุ่นใหม่ที่ผมมองว่าเป็นงานที่ ค่อนข้างจะดีและไม่ไม่มีข้อติอะไรทั้งสิ้น จริงๆก็คือผมเคยรีวิวแบบละเอียดไปในตอนของ ที่เป็น Mark หก Neon Neon Tech ไปแล้วนะฮะตัว Exclusive ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เพราะจริงๆตัวเนี้ยนะตัว Mark หก จริงๆอ่ะผมยังไม่เคยรีวิวนะฮะ ไม่เป็นไรเราดู detail ส่วนประกอบไปก่อนแล้วกันนะฮะไว้มีโอกาสเดี๋ยวผมจะรีวิวให้ชมกันอีกทีหนึ่ง โอเคแต่ว่าพอมาในส่วนของของจีนนะฮะ ของก๊อปเนี่ยมันก็ดันมี เรื่องลูกเล่นออกมาอีกนะฮะนั่นก็คือว่า มีตัวมาให้ใช่ไหมฮะมีฐานมาให้แต่ว่าฐานเป็นในรูปแบบของเหมือนตอนที่ Iron Man ที่เป็นรุ่นของพลาสติกนะฮะไม่ได้เป็นฐานแบบ เป็น diorama เหมือนกับของ Hot Toys นะฮะแล้วก็ part อุปกรณ์ยิบย่อยนะฮะ โอเคเราค่อยๆดูไปนะฮะซึ่งให้ความยิบย่อยของเขามันดันมีความพิเศษอยู่ตรงที่ว่าบางชิ้นส่วนเนี่ยก็ไม่มีอยู่ของ Hot Toys นะฮะแต่ว่าทางของงานจีนเนี่ยงานก๊อปเนี่ยได้แถมมาด้วยอย่างเช่นชิ้นส่วนขาที่เป็น die-cast ด้วยนะฮะนี่ผมจะ ให้ฟัง อ่าเป็น die-cast ด้วยซึ่งเป็นชิ้นส่วนขาแบบ damage นะฮะรวมถึงชิ้นส่วนตรงตรงแขน เป็น damage เหมือนกันนะฮะ ก็แถมมาชิ้นส่วนไหล่ด้วยนะฮะก็แถมมา หน้ากากที่เป็นแบบกึ่งกึ่ง damage เนี่ย ก็แถมมา แล้วก็ชิ้นส่วนอกที่เป็นแบบ กึ่ง damage เนี่ยก็แถมมานะฮะแล้วเอาเข้าจริงก็คือ ต้องพูดตรงๆเลยว่าของ Hot Toys ไม่มีนะฮะไอชิ้นส่วนพวกนี้ที่ผมพูดออกมาทั้งหมดเนี่ยนะตรงนี้เนี่ยคือ ชิ้นส่วนพวกนี้ไม่มีนะครับ Hot Toys ไม่ได้ให้มาซึ่งเป็นชิ้นส่วนใหม่ของ ของงานงานก๊อปโดยตรงเลยซึ่งแบบว่าทำออกมาได้แบบ เอามากระโดดถีบหน้า Hot Toys กันเลยทีเดียวนะฮะซึ่งแบบว่ามันก็เป็นข้อดีนะมันก็มีอุปกรณ์ที่เอามาเล่นได้เพิ่มขึ้นซึ่งมันก็ดี ก็ดีเหมือนกันนะฮะแต่ว่าเนี่ยมือก็ให้มาครบทั้งหมดอุปกรณ์การเปลี่ยนอะไรก็ให้มา เหมือนกันแต่มากกว่าอย่างนี้แล้วกันนะฮะก็คืออันไหนที่ Hot Toys มีงานก๊อปมีเหมือนกันหมดแต่ว่ามีให้มามากกว่าอย่างที่บอกนะฮะ อันนี้ก็คือเป็นจุดแข็งหนึ่งของงานจีนแล้วนะที่ผมมองว่า แม่งสุดจริงๆนะฮะก็คือก๊อปเข้ามาแล้วก็ยัง ยังให้อุปกรณ์มาเยอะกว่าปกติอีกนะฮะแต่ว่าสิ่งที่หายไปนั่นก็คืออ่า part หัวนะฮะหัวที่เป็นหัวไฟแต่ว่าเขาก็ดันมีลูกเล่นที่ว่าหัวเนี่ย ถึงแม้ว่าจะเป็นหัวรุ่นที่ว่ามีหน้ากากโทนี่ มีหน้าโทนี่สตาร์คอยู่ในนี้เลยเนี่ย นะฮะแต่ว่า เขาสามารถเปิดไฟในนั้นได้เลยฮะเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะฮะ อืมเนี่ยฮะ เขาสามารถ เขาสามารถเปิดไฟที่ตรงหัวได้เลยอะนะฮะซึ่งแบบ เออมันก็เลยกลายเป็นลูกเล่นอีกลูกเล่นหนึ่งที่แบบว่า แปลกอยู่เหมือนกันว่าเขาก็พยายาม มีลูกเล่นอะไรอย่างเงี้ยมา มาเสริม ของงานของเขาอะนะฮะ มันก็เลยกลายเป็นว่าจริงๆมันก็มันก็โอเคอ่ะมันมันก็ไม่ได้แย่อะไรอะนะฮะ โอเค อ่ะผมให้ดูหน้ากล่องก่อน หน้ากล่องเนี่ยมันเป็นอย่างนี้นะฮะ ซึ่งหน้ากล่องเนี่ย อันนี้มันจะเป็นงานของค่าย Play Toys นะฮะ ก็อันนี้ลองไปหาดูผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะราคามันจะอยู่ที่ประมาณ สี่พัน กว่าบาทหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งราคามันถูกกว่า hottoys นะ ตอนนี้ประมาณ สี่ถึงห้า เท่าอ่ะนะฮะ ก็ hottoys เนี่ยก็ยังเห็นว่าราคายังณช่วงนี้นะครับ ราคา P ของ hottoys เนี่ยคือหมื่น หมื่นสองพันกว่าบาท แล้วตอนนี้ มันไปถึงประมาณเกือบ สองหมื่น แล้วมันเคยไปที่ สองหมื่น กว่าๆด้วย ก็ราคามันต่างกันหลายเท่ามากๆนะฮะ งานจีน ทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูที่ สัมผัสแล้วกันนะฮะ ผม ผมจะ หยิบตัวนี้มาเป็นหลัก เพราะว่าผมจะบอกว่าผมมาเคย ผมมาเล่นตัวตัวงานแท้อยู่ปกติอยู่แล้ว งั้นทีนี้เดี๋ยวผมจะมาลองดูว่าถ้าเป็นเจ้าตัวงานก๊อปเนี่ยมันจะให้ความรู้สึกที่แตกต่างอะไรตรงไหนบ้างนะฮะ ก็คือหลักๆเลยมาถึงเนี่ยพอจับเลยอ่ะความรู้สึกที่มันจะไม่เหมือนก็คือ อ่ามันดูแน่นแน่นเกินไปอ่ะ <laughs> อันนี้ก็คือมันอาจจะเป็นข้อดีก็ได้นะครับ แต่ว่าตัว hottoys งานแท้เนี่ยมันไม่ได้แน่นขนาดนี้นะฮะ เวลาผมผมหยิบเนี่ยมันจะได้มันจะมีบรรยากาศของแบบความเป็นพลาสติกผสมอยู่เยอะนะเนี่ยมันจะมีเสียงแบบงอกแงกงอกแกกงอกแกกแงกอะไรเงี้ยนะแต่เนี่ยงานงานงานก๊อปนะมันเขย่ามันก็ไม่มีเสียงอะไรเลย อันนี้อันนี้คือเสียงของของแท้นะฮะมันจะมีเสียงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ ถ้าคนที่ชอบความแน่นความอะไรเงี้ยผมว่ามันอาจจะตอบโจทย์ก็ได้ <laughs> มันอาจจะเป็นข้อดีมากกว่าอะไรเงี้ยนะฮะถ้าพูด ถึง จุดขยับอะไรพวกนี้ก็จะบอกได้ว่ามันก็ไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่าของ hottoys นะ ของ hottoys เนี่ยถ้าตีว่าร้อยเนี่ยเจ้าตัวนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบ อะนะฮะ เรื่องเรื่องจุดขยับอะไรเงี้ย เรื่องจอยมันก็จะมีการเปลี่ยนไปนิดๆหน่อยๆนะ มันก็จะไม่ได้ใช้เฟืองแบบ hottoys แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แขนก็จะมีอารมณ์แบบเออดูหลวมบ้าง ดูแน่นบ้างอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆ hottoys ก็เป็นนะฮะ ไม่ไม่ใช่ว่า hottoys ไม่เป็น มันก็มีความใกล้เคียงกันอยู่ ประมาณนึงอะนะฮะ แต่สิ่งที่ผมรู้สึกเลยว่ามีความแตกต่างมากกว่าก็คือในเรื่องของ texture เรื่องของสีเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนี่เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆนะ มันจะมีความ มันจะมีความแบบไม่ละเอียดของงานอยู่นะฮะ อืม เนี่ยนะฮะ มันจะมีความ ความลงสีแบบเนี่ยฮะ สี damage เนี่ย มันจะเป็นแบบ เส้นใหญ่ๆเลยนะฮะ แล้วก็เอ่อพวก พวกการตัดเส้นเนี่ย มันจะ มันจะหนากว่าของ hottoys นะฮะ โอเค เนี่ยฮะถ้าดูเผินๆเนี่ยให้ตายยังไงก็ก็ดูไม่ออกนะฮะถ้าไม่เปิดหน้าโทนี่ขึ้นมาดูอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งหน้าโทนี่นะฮะนี่อย่างที่เห็นก็คือ คือเขาก็ไม่ได้ทำแย่นะฮะเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีด้วยด้วยซ้ำนะฮะนี่ทำออกมาได้โอเค แต่เนี่ยฮะเขาก็ทำมาแค่ ถึงปากนะฮะตรงช่วงคางเนี่ยเขาก็ตัดทิ้งไปเลยอะไรเงี้ยมันก็แปลกๆอยู่เหมือนกันนะฮะ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นอีกลูกเล่นหนึ่งของเขาที่ว่าเขา เนี่ยฮะเขา เขาทำให้มันเปิดไฟได้ตั้งแต่ในหัวของหัวคนเลยนะเขาเลยให้มาแค่หัวเดียว เนี่ยฮะก็คือเนี่ยพอปิดไปปั๊บ เปิดอย่างนี้ หน้าโทนี่ก็ยังสว่างอยู่ซึ่งจริงๆมันก็ ใกล้เคียงกับตอนในหนังมากกว่านะฮะในในงานก๊อปเนี่ยในหนังเขาก็จะเปิดอะไรประมาณเนี้ยตอนที่เขาสู้ตอนกลางคืนนะฮะซึ่งของแท้ไม่มีแหม บ้าเป็นบ้าเป็นบอไปเลยนะฮะโอเค ทีนี้เนี่ย ผมจะบอกในจุด ผมจะไม่ผมจะไม่รีวิวอะไรไปมากกว่านี้เพราะว่าผมรู้สึกว่ายิ่งยิ่งยิ่งอธิบายมันจะเหมือนยิ่งอวยเจ้าตัวงานก๊อปเข้าไปเรื่อยๆนะฮะคือจริงๆผมณเทปนี้ผมจะบอกก่อนว่าผมไม่ได้สนับสนุนในการซื้องานจีนงานอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งอันนี้มันแล้วแต่คนที่จะเก็บละกันผมมองว่ามันเป็นงานทางเลือกนะฮะถ้าถ้าคุณมีกำลังทรัพย์คุณอยากจะเล่นตัว hottoys ก็แล้วแต่คุณถ้าคุณชอบงานเจ้าตัวนี้ที่มันแบบว่าเอออุปกรณ์เยอะกว่ามันมีจุดเด่นเยอะกว่าอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกนะฮะใครอยากจะได้มาโมเอาอุปกรณ์มาเล่นกับตัวแท้หรืออะไรก็อันนี้ก็คือ แล้วแต่เลยนะครับแต่อย่างที่บอกว่าเราก็ไม่ได้สนับสนุนในเรื่องของการละเมิดลิขสิทธิ์นะแต่แล้วแต่แล้วแต่ละกันอะไรประมาณนี้ โอเคมาถึงจุดที่ผมจะให้ดูนะฮะว่าให้เราเปรียบเทียบดูว่าจุดไหนบ้างที่เห็นแล้วรู้เลยว่านี่คือตัวงานก๊อปนะครับ โอเค เนี่ยฮะจุดแรกที่ผมเจอเลยเนี่ยผมจะให้ดูตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็คือถ้าเราดูที่ผิวหน้าของ Iron Man นะจะเห็นว่า ผิวหน้าของ Iron Man เนี่ยมันจะมีความบุบๆอยู่นะฮะมันจะไม่เรียบเนียน มันแบบเรียนกิ้งเหมือนของแท้นะฮะซึ่งเนี่ยตรงนี้นะมันเป็น เป็นจุดที่บอกได้ชัดเจนเนี่ยตรงนี้นะฮะว่านี่คือของของก๊อปนะครับโอเค จุดที่สองนะฮะนั่นก็คือตรงนี้นะครับ ตรง ตรงเนี่ยฮะปลายคัตเตอร์ที่ผมชี้อยู่เนี่ย หน้าตรงเนี้ยของแท้เนี่ย ปลายสีทองตรงเนี้ยมันจะเป็นสีดำนะฮะผมจะเอาให้ดู ครับเนี่ยนะฮะ นี่พอเห็นไหม ของแท้ของแท้ตรงนี้เนี่ยให้ดูตรงนี้นะฮะ มันจะมันจะเป็นสีดำซึ่งของก๊อปเนี่ย มันเป็น ส่วนของก๊อปเนี่ยมันจะเป็นสีทองนะฮะเนี่ยตรงนี้ ก็ถ้าเห็นว่าไอ้ตรงแง่งตรงข้างในเนี้ยเป็นสีทองเนี่ยให้เราคิดไว้ก่อนได้เลยนะฮะว่านี่คือของก๊อปนะครับ โอเค ส่วนต่อไปนั่นคืออ่ะเห็นชัดๆเลยนั่นก็คือตรงข้อศอกนะฮะ ตรงข้อพับเนี่ยจะเห็นว่าอ่าจริงๆมันก็ทำได้ใกล้เคียงนะฮะใกล้เคียงกับของแท้มากๆแต่ว่างานมันจะดูแบบว่าหยาบๆหน่อยนะฮะตรงตรงข้อศอกแล้วก็ตรงการตัดเส้นเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตัดเส้นมันจะดูเส้นหนาๆหน่อยนะฮะถ้าเราเอาของแท้มาดูก็จะเห็นว่าเนี่ยนะครับมันงานมันจะดูละเอียดกว่านะฮะตรงข้อศอกแล้วก็สีเนี่ยการตัดเส้นอ่ะของแท้มันจะเส้นมันจะบางกว่านะฮะแต่ของของก๊อปเนี่ยมันจะ เส้นมันจะหนาๆกว่านะฮะโอเค ครับในส่วนต่อไปก็คือเฉดสีนะฮะเฉดสีตรงตรงขาตรงเนี้ยนะฮะจะเห็นว่าของ มันก็อยู่ในเฉดสีทองปกตินะฮะตรงช่วงหน้าขาแต่ว่าถ้าของแท้เนี่ยถ้ามาเปรียบเทียบเหมือนกันอ่า นี่นะฮะเฉดสีมันจะมีความต่างกันอยู่นะฮะ เฉดของของแท้มันจะออกสีทองสว่างๆขาวๆนะฮะแต่ว่าของก๊อปเนี่ยจะออกเฉดสีทองอมเหลืองซึ่งมันก็มีความแตกต่างอย่างชัดเจนเหมือนกันนะฮะถ้าถ้าดูแต่ถ้าดูจากในจอไม่แน่ใจว่าเห็นชัดหรือเปล่านะฮะอันนี้ออกเหลืองกว่า โอเคฮะ นอกนั้นแล้วเนี่ยผมก็มองว่า แทบจะไม่ต่างนะฮะก็คือทุกอย่างก็ดูมันดูหลุดออกมาจากบล็อกเดียวกันเลยด้วยซ้ำซึ่งมันก็เรียกได้ว่าก๊อปกันแบบแทบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะมันก็มันก็เลยโอกาสที่ ที่การจะโดนย้อมแมวหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันก็มีโอกาสสูงนะฮะอันนี้ต้องต้องระมัดระวังกันนิดนึงอาจจะต้องเช็คเครดิตพ่อค้าหรืออะไรนู่นนี่นั่นก็ว่าไปนะฮะแล้วก็สิ่งอื่นที่ที่ผมมองว่าชัดเจนที่สุดนั่นก็คือเป็นเรื่องของ texture ของตัวตัวไอตัวงานก๊อปนะฮะอ่า texture ของตัวงานก๊อปนะฮะก็คือ texture มันจะ มันไอตัวพวก damage หรืออะไรอย่างเงี้ยตามตัวมันจะสีมันจะดูชัดกว่ามันจะดูเป็นปืดๆมันจะมันจะดูแบบ ชัดเกินไปนะฮะมันจะไม่เหมือนกับอ่าดูข้างหลังนะ มันจะดูชัดเกินไปฮะเหมือนเหมือนรอยเลอะซึ่งมันจะไม่เหมือนกับตัวของของแท้ที่ว่ามันจะมันจะดูมีการเกลี่ยสีการทำให้มันดูเหมือนฝุ่นเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งมันก็มีความแตกต่างกันอยู่ชัดเจนนะฮะ โอเค หลักๆก็น่าจะหมดแล้วจริงๆก็คือประมาณนี้แหละอ่ะผมยังไม่เคยเปิดมาเดี๋ยวผมลองเปิดดูหน่อยซิว่าข้างในมันเหมือนกันไหม อืม โอเค เปิดขึ้นมาแล้วมันก็เหมือนกันอีกนะฮะก็ตามนั้นเลยนะครับ หน้าอกไหนลองเปิดดูซิ ปั๊บ อ่าข้างในก็ก็เหมือนกันนะนะฮะคล้ายๆกัน ดีเทลผมลองเปิดก่อน เปิดของแท้ก่อน อ่า โอเคนะฮะ ก็อันนี้ของแท้ ของนี้ของแท้นะฮะ ก็คือ เอ่อ มันจะมีเรื่องเฉดสีนิดหน่อยฮะ ตัวของแท้เนี่ย เฉดมันจะออกสีเทาอ่อนๆ แต่ถ้า ถ้าของก๊อปเนี่ย มันจะออกเป็นสีเข้มไปเลยนะฮะ สีออกจะใกล้สีดำไปแล้วด้วยซ้ำ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็ มีความแตกต่างกันอยู่นิดหน่อยนะ ตรงนี้นะฮะ โอเค แต่ว่าสิ่งที่ผมตกใจเมื่อตะกี้ที่ผมลองแกะออกมาก็คือ ฮอททอย เนี่ย คือมันเป็นชิ้นเดียวกันใช่ไหมฮะ ตามความเป็นจริงแล้วก็คือ แต่ว่าของจีนเนี่ยมันดันทำเป็น die-cast นะฮะ ก็ บ้าบอสิ้นดีนะฮะ อันนี้ของ ฮอททอย นะ เป็นพลาสติก ก็นั่นนะฮะ มันก็เราต้องเลือกเอาเองนะ <laughs> อันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าผมไม่ได้มาอวยงานจีนเพื่อ เพื่ออะไรนะ แต่ว่ามัน มันมีความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ ก็ เอาเป็นว่า ถ้าคุณกำลังมองหา Mark หก อยู่ แล้วก็อยากจะได้ Mark หก ดีๆสักตัวหนึ่ง แล้วคุณกำลังมองหาอยู่ ก็อันนี้หวังว่าคงจะเป็น ตัวเลือกหนึ่งแล้วกัน ถ้าคุณไปเลือกว่าถ้าคุณอยากจะเก็บงานก๊อปก็แล้วแต่ตามสบายนะฮะ แล้วก็ ใครอยากเก็บตัวแท้ก็ตามสบายเหมือนกัน หรือถ้าใครจะเก็บตัวแท้แล้วอยากจะดูให้รู้ก่อนว่า ถ้าเขาจะเก็บตัวแท้เขาจะดูวิธีการเปรียบเทียบยังไงระหว่างตัวแท้กับตัวปลอม ก็หวังว่าเทปนี้คงจะตอบคำถามคุณได้ มากประมาณนึงนะครับ โอเค งั้นวันนี้ประมาณนี้ฮะ ก็โอเคนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องเล่นให้เด็กมันดูด้วยนะครับ ก็ถ้าใครมีอะไรอยากจะเสนอแนะก็สามารถคอมเมนต์มาได้ใต้คลิปเลยนะครับ ก็ฝาก Duke Toy Store ด้วยนะครับ สามารถเข้าไป pre-order ของเล่นใหม่ๆได้นะฮะ ที่ในนั้นนะครับ ก็เอาไว้โอกาสหน้ามีคอนเทนต์อะไรดีๆ เราก็จะทำให้ชมกันเหมือนเดิมนะครับ โอเค หลักๆวันนี้ประมาณนี้ครับผมไปแล้วครับ สวัสดีครับ เย้